สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปเดินป่าครับ เดินป่าเฮ็ดเมนูครับทำเมนูอาหารครับ สิเป็น เมนูมื้อนี้คือต้มปลานิลครับ บรรยากาศ กลางป่าดังไฟ พร้อมเฮ็ด เมนูครับคุณครับ บ่าวแพนโคเทครับคุณ กำลัง ตัดใบตองมาห้องอยู่ครับ ห้องน่ากินครับ
บ้านหนวดบ้านหนวด
บ่าวหนวดบ่าวหนวดโคตรเท่ <laughs> นี่ครับ มีหมอมีหยังนี่มาเรียบร้อยครับ ฝากติดตามชมได้นะครับ ในช่องไอ้ YouTube ครับบ่าวบอมโคตรเท่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ โอ้ย มาแล้วคุณ บ่าวหนวดโคตรเท่ครับ เนี่ย เชฟ เชฟของไอ้ช่องโคตรเท่ ต้มปลานิลแซ่บๆหมอนี่ <laughs> ติดใจเลย
ว่าไปครับ
<laughs>
ชูรสนี่ต้องถ้าใจแซ่บนี่ชูรสต้องใส่หมดฮอเลยนะครับ
แม่นแม่นบ่ <laughs> โอเคครับ โอเค เดี๋ยวไอ้กำลังถ่ายทำอยู่ครับ ติดตามชมได้ครับ สวัสดีครับ